I'm calling the internet police.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเดอะกาเกมเมอร์เราก็จะมา ฆ่า
คน
คนกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้บรรดาบูมหนีดิ โอ้โห พี่บังดูโดนบรรดาบูม
14หรือ15ดีวะ
ตายครับ
14 14
โอ้ยตายแล้วผมนี่
14ป่ะ
อืม
เอาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเดอะกาเกมเมอร์ครับวันนี้อยู่กับเกม Infestation
อุตส่าห์เก็บวีด โอเคครับเราจะมาโชว์ตายครับเจอปืน
เจอปืนครับเจอปืน
เจอปืนคลิปหน้าครับ เจอปืนคลิปหน้าพูดเลย
ตายแล้วครับ
เจอปืนคลิปหน้าครับ
มาครับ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 ฆ่าคนฆ่าคน
ตบมันเลยตบมันเลย
นั่น
ตายแล้วพี่แต้ม
ตายซ้ำ
โอเคครับ
ก็เป็นรอบสุดท้ายครับที่ผมจะเล่น ก็ละนะ ก็ ฆ่าโจรอย่างเดียวครับช่วงนี้
อยากเป็นตำรวจครับ
อุ้ยเชี่ยเจ็บ
สวัสดีครับผม เจอปืนเจอปืนเจอปืนไอ้เหี้ยเอ้ยหัวป่วย
คุณแหลก อ่ะฮะ
จากการนะครับ เจอปืนพี่บามเกมเจอปืน
อ่ะฮะ
เจอปืนยิง
กูก็เจอปืน ไม่ใช่ปืนธรรมดาเจอ assassin เลยเฮีย
เอาคิดอยากฟอกอยากไฟ
คนระยะคออยากพี่
ไม่เหลือแล้วเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย